สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้มีนำเสนอเจ้า Big M ตอนเดียวเครื่องฝาแดงนะคะ อ่านี่นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อยนะ อ่ะ
BD ยี่ห้าสองพันห้า
บีดียี่ห้า สองพันห้าร้อยนะคะ อ่านี่ดูนี่ค่ะ สีสีฟ้านะคะ ฟ้าประทานพรมาให้เรานะคะ อ่านี่สี สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะ อ่านี่ สีสันนี่นะคะ ดูได้เลยนี่ อ่า นี่กระบะลอนยังสวยๆกันเลยนะคะ นี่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 ดู อ่า ดูเรื่องสีไปก่อน ถือว่าสวยนะเนี่ยสีนะฮะ
สี่ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเกลียด
อืม ใช่ แบบรถปีเก่าๆอย่างเงี้ย เนี่ย
เขาไล่เขานาเขาส่วนสบาย
นี่ นี่ ได้เป็นรถตอนเดียวด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะพี่ นี่ภายใน ภายในนะคะ นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบกันเลย อ่ะ พวงมาลัยธรรมดา
ภายในสวย
นะคะ อ่ะ แอร์ ระบบแอร์เป็นไงนะ
แอร์เย็นแต่มันเย็นน้อย
แอร์เย็นเย็นน้อย นี่นะคะ นี่
มันไปเติมน้ำยาเติมอะไรเอา
ไม่ รถไม่มีผุเนาะ
แต่รถสวย
อืมรถสวยเลยคันนี้รถสวยเลยนะคะนี่บอ
บอดี้บอเดอร์สวยได้บาง
body สวยได้บางนะคะ
อ่า
รถได้บางนะคะนี่ภาษีหกแปดนะคะ
อ่า
ภาษีไม่ขาดนะคะ ภาษีหกแปดรถคันนี้ เดี๋ยวมาดูเรื่องเครื่องฟังเสียงเครื่องกันเลยพี่
นี่บางบางบางป่องป่องเลยนะพี่
บาง
โอ้โหหลังคาป่องป่องเลยครับ
ใช่ นี่บาง
อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะพี่ อ่า
รถเครื่องฝาแดงนะคะนี่ระบบน้ำดู น้ำปกตินะคะ ไอไม่พ่นเอ้า อ่า ระบบน้ำปกติไอไม่พ่น
เครื่องดีอันนี้
เครื่องดี อ่า
เลขคานอะไรอยู่ครบนะครับ
อยู่กันครบๆไปเลยนะคะ
อ่าหน้าเดิม
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเจ้า Big M ตอนเดียวนะคะ ดูรถได้จังหวัดอ่างทองโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะต่างจังหวัดมีจัดส่งให้นะคะ ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ส่งทุกจังหวัดนะคะ หรือเน้นโทร ถ้าแชทไม่ตอบเน้นโทรมาได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ